คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลการดำเนินงานของบริษัท SCGP หรือว่า เอส ซี จี Packaging ของปี หกห้า บริษัท SCGP ก็ประกอบธุรกิจโดยการเข้าไปถือหุ้นในบริษัทอื่น หรือว่า Holding Company เพื่อให้บริการโซลูชันด้านบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร โดยแบ่งออกเป็น สอง ธุรกิจหลักๆนะครับ อย่างแรกก็คือธุรกิจบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร อย่างที่สองก็คือสายธุรกิจเยื่อและกระดาษ บริษัท SCGP ประกาศผลการดำเนินงานปี หกห้า มีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ล้านบาท ลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน และมีรายได้จากการขายรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยเป็นผลมาจากต้นทุนทางด้านพลังงานที่สูงขึ้น และปริมาณการขายกระดาษบรรจุภัณฑ์ที่หดตัวลง ส่วนในไตรมาส สี่ ปี หกห้า บริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ลดลงถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน และมีรายได้จากการขายรวม สามหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยธุรกิจบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร ปี หกห้า มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน เป็นผลมาจากการรวมผลการดำเนินงานของทั้ง สาม กิจการที่ควบรวมเสร็จแล้วในปี หกสี่ รวมถึงการขยายกำลังการผลิต และการปรับราคาสินค้าให้สอดคล้องกับต้นทุน ในส่วนของธุรกิจเยื่อและกระดาษนะครับ ปี หกห้า นะครับ มีรายได้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านบาท ปรับตัวเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบจากปีก่อน สาเหตุก็มาจากปริมาณความต้องการกระดาษพิมพ์เขียน และบรรจุภัณฑ์อาหารเพิ่มขึ้น ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ รวมถึงการขยายกำลังการผลิต ส่วนทางด้านต้นทุนปี หกห้า อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน แบ่งเป็นธุรกิจแบบครบวงจรนะครับ มีต้นทุนในการขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ธุรกิจเยื่อกระดาษอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อย ล้านบาท ธุรกิจรีไซเคิลและส่วนงานอื่นๆอยู่ที่ สามพันหกร้อย ล้านบาท โดยส่วนใหญ่นะครับ มาจากการขยายธุรกิจ แล้วก็ต้นทุนพลังงานที่ยังสูงขึ้นอยู่ต่อเนื่อง ในส่วนของ อี บิทดา นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านบาท ลดลงร้อยละแปดนะครับ โดยมี อี บิทดา Margin อยู่ที่ ร้อยละสิบสาม และมีอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ร้อยละสี่ เป็นผลมาจากต้นทุนพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็การหดตัวของปริมาณการขายกระดาษบรรจุภัณฑ์ ท่ามกลางอุปสงค์ที่ลดลงทั่วโลก ประกอบกับในไตรมาส สี่ ของปี หกสี่ นะครับ มีรายการพิเศษรับรู้รายได้จากการปรับประเมินการเงินค่าหุ้นที่คาดว่าจะต้องจ่าย Earn Out ของ Goldpac นอกจากนี้นะครับ คณะกรรมการบริษัทมีมติจ่ายเงินปันผลงวดสุดท้ายของปี หกห้า ในอัตราหุ้นละ ศู ศูนย์จุดสามห้า บาท หรือว่า สามสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น รวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท โดยจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะจ่ายนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ หลังจากบริษัทได้ประกาศผลการดำเนินงานปี หกห้า นะครับ ราคาหุ้นก็ร่วงไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดตลาดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสามจุดห้าสิบ บาทต่อหุ้นนะครับ ก็ถือได้ว่าลดลงแล้วก็อยู่ในระดับต่ำสุดในเกือบรอบ สาม เดือน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก SCGP มุ่งเติบโตไปที่ ห้า กลยุทธ์ อย่างแรกก็คือการเป็น Major Partnership และการขยายธุรกิจบรรจุภัณฑ์ และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง มุ่งเน้นสินค้าอุปโภคบริโภค กลุ่มสินค้าสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ สอง นะครับ ก็คือพัฒนานวัตกรรมและโซลูชันด้านบรรจุภัณฑ์อย่างต่อเนื่องร่วมกับลูกค้าในการพัฒนานวัตกรรมและโซลูชันสำหรับผู้บริโภค สาม เลยก็คือยกระดับประสิทธิภาพในการดำเนินงานทั้งห่วงโซ่อุปทาน เน้นไปที่การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของห่วงโซ่อุปทาน สี่ ก็คือการวางแผนบริหารจัดการเชิงรุกเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอน การวางแผนความเสี่ยงในการลงทุน รวมไปถึงการกระจายฐานลูกค้า ส่วน ห้า ก็คือการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยแนวความคิด อี เอส จี สี่ พลัส และมุ่งสู่ Net Zero เน้นเพิ่มสัดส่วนบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยตั้งเป้าหมายบรรจุภัณฑ์ที่สามารถรีไซเคิลได้และย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนที่ผลิตทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบห้า และตั้งเป้าปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์อยู่ที่ปี สองพันห้าสิบ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผลการดำเนินงานของ SCGP แล้วก็รวมถึงกลยุทธ์ในการเติบโตในปี หกหก นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ